ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับสู่กิจกรรมติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จจัดโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับครูพี่ต้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็พี่เอาข้อสอบเนี่ยมาให้พวกเราได้ลองทำดูกันนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจนะครับระบบการหายใจเนาะอ่ะเรามาดูกันนะครับก็เหมือนที่น้องทุกคนทราบนะครับว่าอวัยวะหายใจของคนเราเนี่ยก็คือถุงลมในปอดใช่ไหมครับเป็นบริเวณที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับมีการแลกเปลี่ยนแก๊สเนาะเวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยก็คืออ่ะสมมติพี่วาดเนาะอันนี้คือรูปถุงลมปอดมันก็จะมีออกซิเจนใช่ไหมครับออกซิเจนนี่คือก๊าซดีนะใช่ไหมครับแล้วตรงบริเวณปอดเราเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดฝอยโอเคเนาะมาห่อหุ้มโอเคนะครับมาคลุมอยู่นะครับทีนี้เส้นเลือดฝอยเนี่ยเขารับของเสียก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากเซลล์อะจากเนื้อเยื่อลูกนะครับเอามานะครับแล้วตรงบริเวณถุงลมปอดเนี่ยมันจะเกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซกันก็คือออกซิเจนก็ฝากเข้าไปในเส้นเลือดฝอยนะครับเพื่อให้เส้นเลือดฝอยเนี่ยเอาออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกายเข้าใจเนาะในขณะเดียวกันเส้นเลือดฝอยก็จะฝากคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยแพร่เข้าไปนะครับเข้าไปในถุงลมปอดเพื่อให้ปอดหายใจออกเป็นการขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทิ้งโอเคนะครับอ่านี่คือความรู้ที่น้องต้องรู้นะเพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถามตอนหายใจอะไรลูกหายใจเข้าถูกไหมครับหายใจเข้าก็คือสูดออกซิเจนเข้าไปในปอดนะครับถามว่าข้อใดถูกต้องอ่าเรามาดูข้อที่หนึ่งกันหลอดเลือดฝอยที่ล้อมรอบถุงลมในปอดมีออกซิเจนสูงกว่าถุงลมถูกไหมครับอันนี้พี่ว่าไม่ถูกนะถูกไหมลูกก็นี่ไงที่พี่วาดอยู่เนี่ยใช่ไหมครับเส้นเลือดฝอยเนี่ยจะต้องมีแก๊สอะไรสูงกว่าลูกต้องคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมครับคาร์บอนไดออกไซด์สูงกว่ามันถึงแพร่เข้าไปในนี้ได้อะไรใช่ไหมครับข้อซึ่งข้อหนึ่งผิดข้อสองหลอดเลือดฝอยนะครับมีแก๊สออกซิเจนต่ำกว่าในถุงลมอ้าวก็ใช่เลยจบตอบข้อสองเลยถูกไหมครับเพราะข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยมันพูดตรงข้ามกันเข้าใจใช่ปะนะครับอ่ะข้อสามนะครับเรามาดูว่าผิดจริงไหมนะครับเส้นเลือดฝอยนะครับในปอดเนี่ยมีคาร์บอนไอออกไซด์ต่ำกว่าไม่จริงนะลูกนี่ไงเส้นเลือดฝอยต้องคาร์บอนไอออกไซด์สูงกว่าถูกไหมครับข้อสี่เส้นเลือดฝอยมีคาร์บอนไอออกไซด์ใกล้เคียงกับไม่จริงครับมันต้องต่างกันมากๆก็คือตามนี้เลยนะสรุปก็คือตอนหายใจเข้าเนี่ยออกซิเจนในถุงลมปอดจะมากแต่คาร์บอนไอออกไซด์ใน เส้นเลือดฝอย จะมากโอเคนะครับตามรูปที่พี่วาดได้เลยโอเคนะก็จบแล้วสำหรับเรื่องเกี่ยวกับระบบการหายใจโอเคนะอย่าลืมไปทวนกันนะครับนะครับอ่ะวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ